สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองห้าหกหก เนาะ กะ แม่เพ็ญก็พา เอฟ ซี มาทำบุญ ตักบาตรวันออกพรรษาเนาะ พรุ่งนี้ต้องเนาะเป็นวันออกพรรษา แต่มื้อนี้เป็นวันพระเนาะค่ะ เอฟ ซี ค่ะ มาเด้ออนุโมทนาสาธุบุญนำกันเนาะ ทำบุญตักบาตรวันพระวันสุดท้ายของ วันเข้าพรรษาเนาะ ค่ะ ค่ะอาเดือนก็มา เจ๊แดงหรือว่าแม่ก็มาค่ะแม่ชี ใส่บาตรเข้ากองเขาน้ำอาเดือน กองเขาน้ำอาเดือนไปใส่รถ นั่นนั่นก็ได้ <laughs> เปล่าเอง เปล่าเองทาครีมยังมาแล้ว ค่ะ อันนี้จะเป็นวัดป่าพุทธรักษาเนาะ เอามาเอาบุญนำกันแล้วก็ เข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางเนาะค่ะฮานอยมื้อใดก็บ่ปะบ่ว่างนะจะเป็นวันศีลวันพระวันหยุด เสาร์อาทิตย์ก็บ่ปะบ่ ถิ่ม เอฟ ซี เนาะก็หาแนวทางมาฝากมาต้อน เอฟ ซี ทางช่องคือเก่าเนาะ คุณพระหัตถ์ก็มาวันนี้ โอ้โหหล่อมาก
หยัง
<laughs> ลืมหยัง <laughs> ไอ้มาดว่าสิเอาไป
ลืมหยัง เออ
<laughs> เออ
ไปขายแล้ว
<laughs>
เอาไปขายแล้ว
เอาไปขายแล้ววันนี้ <laughs> ตามนี้เนาะ เขาไปเบิ่งตัวเลขนำกันต่ออยู่บ้านเนาะค่ะ เอฟ ซี สาธุอนุโมทนาสาธุบุญนำกันจ้า ค่ะ หลังจากกลับ จากทำบุญอยู่ที่วัดมาแล้วก็มาหาน้องคำแพงกัน น้องคำแพง ไหนไก่ไก่น้อยอยู่ไหนไก่น้อย หื
ไก่เอาแพงซื้อไก่มาเลี้ยง
คำแพงซื้อไก่ <laughs> ซื้อไก่สีมาเลี้ยง
เขายอมสีเนาะ
อืมย้อมสีก็จะย้อมสีอ่าเออไก่ก็กินคนก็กินบาทนี่เอ้า
ข้าวสาร
มักกินข้าวสาร คำแพงทำไมไม่มัดผมด้วยวันนี้ มัดผมไม่มีใครมัดให้บ่พี่ฝนไม่มัดผมผมให้บ่ อืม เออมัดผม ผมยาวแล้ว เดี๋ยวก็ได้เปียถักเปียเนาะคำแพงเนาะเออไปเดี๋ยวตก เนาะ คำแพงแกงส้มขี้ดื้อ มักไก่ มักสัตว์อยากเล่น กบก็ยังบ่ย้านอยากจับพุ่น <laughs> เล่นกับคำแพงก่อน เดี๋ยวพาไปเบิ่งแนวทางกันเนาะค่ะ เอฟ ซี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยเด้อค่ะ คลิปนี้เนาะก็จะมีแนวทางของพี่พหัสของเซียนโคราช แล้วก็เซียนเชียงใหม่กันค่ะ เดี๋ยวถามพี่พหัสก่อน พี่พหัส
แจกทองเดินสกาว
วันนี้วันออกพรรษาคุณว่าจะพาไปไหนนะ
ไปไหน
อ๋อ ลืมแล้วบอกว่าเมื่อวานนี่
อ๋อไปหนองคาย
ใช่
หนองคายไปอยู่ว่า
ไป
ไปอยู่ว่าหนองคาย
ไม่รู้ไปก็ไป
ดูก่อนดูก่อน
ดูก่อนบ่ายสองบ่ายสามก็ค่อยไปก็ได้
มันก่อนไปไม่หลงพักไม่ไปกลับไม่ต่อได้หนังมาจองไว้
อืมก็สิไปเลาะเบิ่ง
ไปไม่พอมีของพักอยู่แล้ว
จักหน่อย
<laughs> คือปีกายบ่
ปีกายไปก็บ่มีหม้องพัก
ปีกายไปไปจองโรงแรมไปเฮ้ยไกลจิกมือเหมือนเฮ้ย
โอ้ เป็นหยังลูก โอ้ ไก่จิกโอ้ไก่โอ้
ไกลจิกมือ
ไก่จิกมือบ่ อืม หายแล้ว อย่าทำพี่ตัวบอกไก่ตัว <laughs> ไก่จิกมือ ของปู่สี่ศูนย์ช่วงนี้มาช้าเนาะ ฮานอยเล่าเมื่อวานนี่กะมาบ่าย วันนี้ได้แล้วใช่ไหมแนวทาง
เก็บให้แล้ว
เขียนให้แล้วขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้พา คุณพระหัตถ์ไปทำบุญมาวันออกพรรษา ทำบุญวันออกพรรษาออกพรรษาแล้วก็ขอให้ครอบครัวเนาะ เฮงเฮงปังปังสุขภาพแข็งแรงกันหมดทุกคนเนาะค่ะทั้งครอบครัวของแม่เพนแล้วก็ครอบครัวของ เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อค่ะเนาะจะไปทางใดเดินทางไปทางใดก็ขอให้ทุกคนระมัดระวังแล้วก็รักษาสุขภาพกันเด้อเพราะว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ นี่ค่ะ
อะไรลูก
เอาเบาๆหลายใหญ่ห่างมาเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ เมื่อวานนี้นะคะฮานอยเมื่อวานนี้ค่ะ วันที่ยี่สิบแปดเนาะของเซียนโคราชค่ะให้มาศูนย์กับสองเนาะตัววิ่งตัวรูดเข้าทั้งสองตัวเลยเนาะ ส่วนตัวจับคู่ให้ก็มีศูนย์หาเข้าน้อย วี ไอ พี เนาะค่ะสองสี่เนาะค่ะก็เข้าน้อย พิเศษเนาะนี่ค่ะ ตัววิ่งตัวรูดเข้าทั้งสองตัวเนาะของเซียนโคราช จับคู่เข้าสองน้อย ส่วนของพี่พหัส ให้มาหนึ่งกับสาม
อันนี้ยัง ห้องหรือว่าสั่ง
<laughs> เสียงห่วงคำแพงค่ะ
เฮ้ย
ใส่เสียง ฮานอยของพี่พหัสเมื่อวานนี้ให้มาหนึ่งกับสามตัววิ่งตัวรูดก็เข้าที่สามเนาะ จับคู่เขาที่สามสี่น้อยพิเศษเนาะ นี่ค่ะสามสี่น้อยวีเอ่อน้อยพิเศษค่ะ เขาน้อยเดียวเนาะจับคู่เขาน้อยหนึ่งค่ะ ส่วน ของเซียนเชียงใหม่เมื่อวานนี้ ให้มาสามกับสี่ตัววิ่งตัวรูดเข้าทั้งสองตัวเนาะมาด้วยกันก็คือสามสี่สี่สามน้อยพิเศษเนาะค่ะล่างกับสี่สองน้อยพิเศษคือกันเนาะเป็นบนเนาะค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ เข้าบนล่างเลยเนาะค่ะแต่ว่าเขาน้อยเดียวค่ะ ของเซียนเชียงใหม่ค่ะ เอาของเมื่อวานนี้ได้แล้ว มีผู้ใดมาแน่ขอเสียงเด้อค่ะเนาะเข้ามาให้กำลังใจด้วยจ้า วันนี้ค่ะวันนี้มาเอาแนวทางฮานอยวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองห้าหกหก กันเนาะ ของเซียนโคราชวันนี้ให้มาวิ่งลูด สามกับหนึ่ง ตัววิ่งตัวลูดก็เด่นที่หนึ่งรองสามเนาะ จับคู่มาให้ที่สามสอง สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า หนึ่งสอง หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งห้า จับคู่ให้สามสอง สามศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งศูนย์เนาะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยของเซียนโคราชวันนี้วิ่งลูดสามกับหนึ่งตัววิ่งตัวลูดก็เด่นที่หนึ่งรองสามจับคู่มาให้สามสอง สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า หนึ่งสอง หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็หนึ่งห้าเนาะ เน้นที่สามสอง สามศูนย์ แล้วก็หนึ่งสอง หนึ่งศูนย์เด้อค่ะ ได้ของเซียนโคราชแล้วมาต่อของเซียนเชียงใหม่วันนี้ฮานอยของเซียนเชียงใหม่วิ่งลูดสองกับศูนย์ตัววิ่งตัวลูดก็เด่นที่สองรองศูนย์เนาะ จับคู่มาให้สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม สองเก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ แล้วก็ศูนย์เก้าค่ะ เน้นให้ที่สองหนึ่ง สองสาม สองเก้า แล้วก็ศูนย์สามเนาะแนวทางฮานอยของเซียนเชียงใหม่วิ่งลูดสองกับศูนย์ตัววิ่งตัวลูดเด่นที่สองรองศูนย์จับคู่มาให้สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม สองเก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์เก้าเน้นให้ที่สองหนึ่งแล้วก็สองสาม สองเก้าแล้วก็ศูนย์สามค่ะเนาะได้แล้วค่ะมาต่อของพี่พหัสค่ะ วันนี้แนวทางฮานอยของพี่พหัสให้มา วิ่งลูดสี่กับเก้าเนาะของพี่พหัสวันนี้วิ่งลูดสี่กับเก้าตัววิ่งตัวลูดก็เด่นที่สี่รองเก้าจับคู่มาให้สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่แปดแล้วก็สี่เก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าแปด เน้นที่สี่ศูนย์ สี่แปดแล้วก็เก้าศูนย์ เก้าสามนี่เนาะแนวทางฮานอยของพี่ประหัสวันนี้วิ่งลูดสี่กับเก้าตัววิ่งตัวลูดเด่นที่สี่รองเก้าเนาะจับคู่ให้สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่แปด สี่เก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าแปดเนาะค่ะ ตามนี้ค่ะได้ของทุกเซียนแล้วค่ะ ก็มาแคปหน้าจอเอาน้ำกันค่ะนี่ค่ะแคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยวันนี้ของสามเซียนกันเด้อค่ะ นี่ค่ะแนวทางฮานอยวันนี้เนาะของพี่พหัสของเซียนเชียงใหม่เซียนโคราช วันนี้ขอให้ปังๆกันเด้อค่ะ เอฟ ซี ค่ะ อย่าลืมฮานอย อย่าลืมเอาตัวเลขของปอเปียบอกเมื่อวานนี้ไปตามด้วยเด้อค่ะหนึ่งหกสองเนาะ หนึ่งหกสองเอาไปตามมื้อนี้เด้อค่ะเนาะ เลขจะเลขปอเปียะช่วงนี้จะออกย้อนหลังเนาะเอาซื้อมือ ว่านี่บ่ออกมันจะมาออกตามหลังเลยแม่เพ็ญสังเกตมาสองสามมือแล้วเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ ตามนี้ค่ะ วันนี้ก็ ฝากด้วยคือเก่าค่ะ เอฟ ซี ฝากร้านตำไทยตำลาวคือเก่าเนาะผู้ใดอยากจะสั่งอีหยังก็เข้าไปสั่งได้ค่ะ ไว้ใจได้เชื่อใจได้รวดเร็วทันใจค่ะ คลิปนี้ก็ขอลา เอฟ ซี ไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ